แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงประมาณครั้งที่ห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คนที่ยังไม่ตัดสินใจจะมีมากกว่าคุณชัชชาติตั้งแต่หลังจากครั้งที่ห้าเป็นต้นไปคะแนนคุณชัชชาติเริ่มมากกว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจกังวลตรงที่ว่าถ้าคะแนนของผู้สมัครจนถึงหนึ่งอาทิตย์ก่อนการเลือกตั้ง มันติดกันถ้าติดกันเนี่ยกังวลมากว่าจะพลาด แต่ถ้ามันห่างกันแบบห่างกันอย่างเนี้ยปัจจุบันเนี้ยผมไม่กังวลผมนั่งสบายๆ
อาจารย์สรุปผลนิด้าโพลหน่อยตกลงคุณชัชชาติมาทุกโพลใช่ไหมทั้งสิบเอ็ดครั้ง
เอ่อไม่ใช่ทั้งสิบเอ็ดครั้งครับหลังจากครั้งที่ห้า
อืม
คุณชัชชาติคือคือนี่ถ้าพูดถึงคนนำเนี่ยเป็นคุณชัชชาติมาตลอด
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงประมาณครั้งที่ห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คนที่ยังไม่ตัดสินใจจะมีมากกว่าคุณชัชชาติ ตั้งแต่หลังจากครั้งที่ห้าเป็นต้นไปคะแนนคุณชัชชาติเริ่มมากกว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นอย่างช้าๆช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มารู้สึกจะมาเป็น สามสี่ ครั้งหลังเนี่ยคะแนนเริ่มคงที่ ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดลอยตัวแล้วไม่ไปไหนแล้ว สามสี่ ครั้งหลังเนี่ยนิ่งอยู่กับที่แล้ว
ครับ
มีแต่คะแนนคนอื่นต่างหากที่ขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างแล้วแต่นะครับแต่คุณชัชชาติสี่ครั้งหลังนี่น่าจะยังคงคือเรียกว่าคงที่นะคงที่ในระดับที่สูงด้วยไม่ใช่ต่ำๆ
แกร่ง อันดับสองอันดับสามนี่เป็นใคร
อันดับสองเนี่ยนะครับนอกจากยังไม่ตัดใจแล้วเนี่ยนะครับก็คือข้ามไปก็จะเป็นคุณอัศวิน ท่านอัศวินนะครับเป็นแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยอันดับสามเนี่ยเคยเคยเป็นคุณสุชัชวี นะครับจากพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยก็กลายไปเป็นคุณ วิโรจน์แล้วแล้วก็ต่อด้วยคุณสุชัชวีซึ่งคะแนนจริงเท่ากัน แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเป๊ะเลยต่างกันตรงทศนิยมนะครับ
ครับ ครับคุณพลตำรวจเอกอัศวินคุณวิโรจน์หรือแม้แต่อาจารย์เอสามคนนี้เขาชนะเสียงที่ยังไม่ตัดสินใจได้หรือยัง
เอ่อเขาชนะเสียงมันจะยังครับยังไม่ได้เลยครับ
แปลว่าถ้าเรานับคะแนนดิบๆคุณชัชชาติมาที่หนึ่ง ยังไม่ตัดสินใจมาที่สองแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
และที่เหลือก็จะเป็นสามคนนี้สลับกัน
สลับกัน
แล้วแต่ครั้ง
อ่าคือคือคุณคุณอัศวินจะมาจะมาที่สามตลอด
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้คุณอัศวินเนี่ยเคยเคยหล่นไปครั้งหนึ่งตอนที่ท่านจักรทิพย์อยู่ หล่นท่านจักรทิพย์แซงขึ้นมานิดหนึ่ง
ตอนที่ชื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ยังอยู่
อ่าพอท่านจักรทิพย์ไปปุ๊บท่านอัศวินเนี่ยก็ได้ของแถมมาจากท่านท่านท่านจักรทิพย์
ครับ
ก็คะแนนก็ขึ้นไป พอขึ้นไปถึงสักสิบเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากนั้นแล้วเนี่ย เหมือนแกยังไม่ประกาศตัวทีก็จะเอาไง คะแนนมันก็ร่วงกลับมาที่เดิมเพราะเกิดคนเกิดความรู้สึก ลังเลจะเอาไงแน่จะลงหรือไม่ลงนะครับคะแนนก็เลยร่วงร่วงกลับมาที่เดิมที่พื้นฐานแกที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ระดับนี้ไปเรื่อยๆครับสิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บางทีบางที บางช่วงอาจขึ้นถึงสิบสองหน่อยนึงแล้วก็ลงมาใหม่วิ่งอยู่แถวนี้ครับ
หลังจากแกประกาศเป็นทางการจริงๆเมื่อแค่สัปดาห์ที่แล้วเองนะ
ครับผม
ได้ทำใหม่หรือยังอาจารย์
ยังครับเดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลอีกทีก็คือหลังจากสมัครครบวันที่สี่เมษายน แล้ววันที่ห้าค่อยเริ่มเก็บ
ครับ
รอรอให้สมัครครบก่อนคราวนี้ชื่อมันพร้อมแล้ว
ครับ
ผมไม่ต้องไปเดาชื่อแล้วนะครับชื่อรอให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คืออันดับหนึ่งก็ เป็นเรื่องของอคุณชัชชาตินะครับอันดับสองรองลงมานะครับก็จะ ขับเคี่ยวกันนะครับระหว่างคุณอัศวินกับ คุณสุวัชวีนะครับก็จะมีสามคนเนี่ยติดออกมานะครับ พอมา เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะออกมาว่าคุณชัชชาตินำนะครับคุณสุวัชวีกับ พลเอกอัศวินนี่ก็สูสีกัน นะครับสูสีกันคะแนนนะครับแต่ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ประเด็นเรื่องของคะแนน ของคุณชัชชาติ ค่อนข้างที่จะยืน มาตลอดมาที่หนึ่งตลอดขยับก็ขยับไม่มากนะครับบวกลบไม่มากนะครับแต่คะแนนที่ แกว่งก็คือของคุณสุวัชวีที่เปิดตัวตอนแรกเนี่ยดูดีหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็มาเจอวิบากกรรมแบบที่ทางนิด้าโพลวิเคราะห์นะครับก็เริ่มขยับลงมาจนกระทั่งคุณอัศวินเนี่ยเริ่มที่จะมา เบียดได้นะครับพลเอกอัศวินเนี่ย แต่ว่าประเด็นก็คือเรื่องของก้าวไกลนะครับคุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์เปิดตัวตอนแรกนี่ก็มาแต่ว่าคะแนนก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้มาจนกระทั่งเดือนกุมภาเนี่ยก็ได้ แปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราก็จะมาดูว่าเดือนมีนาที่ประกาศตัวคนสมัครอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งขณะนี้กำลังจะลงสำรวจรอให้สรุปก่อน ว่ามันจะมีใครเพิ่มขึ้นไหมจากสิบสี่คนอะไรเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังใช้คำกว้างๆอยู่นะครับความกว้างๆต่างๆเหล่านี้ เท่าที่ดูลักษณะของการทายเอาคะแนนออกมาเนี่ย แสดงว่าคะแนนของคุณชัชวีเนี่ยนะครับ อาจจะมี มีต่ำลงไม่มีเพิ่ม
อืม
เนี่ยครับแต่ว่าคุณชัชชาติเนี่ย
นิ่ง
นิ่ง คงตัวอยู่ ไม่ว่าจะลองซอสออกมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็บวกลบเนี่ย ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ผู้ว่าอัศวิน มีแนวโน้มขึ้น หรือเปล่า
ผู้ว่าอัศวินนี่ก็จะมีขยับนิดนึงตอนที่เปิดตัวนะครับเท่าที่คะแนนดึงออกมาดูเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่น่ากลัว
ครับ
นะครับไม่น่ากลัวนะครับเราก็จะต้องดูว่าวันนี้อีกวันหนึ่งคือเราสำรวจเนี่ยพยายามดูวันนะพอปิดวันนี้ สิบสี่คนเนี่ยคะแนนเป็นยังไงคือมีการสำรวจแล้วเนี่ยคะแนนจะรายงานมาเป็นระยะระยะวันนี้ที่เข้าตรงนี้ขนาดนี้พอปิดสิบสี่คนแล้วเท่านี้นะครับซึ่งเย็นนี้ก็จะสรุปดูนะครับแล้วก็ยังทอดยาวต่อไป
ครับเพราะว่าอย่างกรณีผู้ว่าอัศวินเนี่ยบางคนอาจจะตอบโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ว่าอัศวินจะลงหรือเปล่า
นะครับ เพราะเปิดตัวช้า
เพราะท่านเพิ่งเปิดตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองใช่ไหมทีนี้พอวันนี้มาสมัครเสร็จปุ๊บเห็นหน้าเห็นตาเห็นตัวละครทุกตัวแล้วเนี่ยสำรวจอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาติดตามผลกัน